เนื้อผ้าชัดๆถ้ามันจะตุยก็ตุยไปเลย <laughs> นะคะให้เห็นไปเลยถ้ามันจะสวยก็สวยมันไม่สวยก็ให้เห็นกันไปเลยนะคะลูกค้าขาดอเด็ก26มาเพิ่มขอบคุณค่ะใครจะรับอีกแม่รีบตัดสินใจนะเดทตัวเมื่อกี้นะคะ 2,500 เอาไปขายแบบโอ้โห แบบราคาดีอะทุนดีอุ้ยสีแบบว่า น้องมีความแบบมินิมอลตุ่นๆอยู่นะ ใครที่ชอบแบบโทนมินิมอลแบบอันเนี้ยก็เอาไปขัดได้
ส่งฟรีไหมพี่
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะเซน
หาโอแป๊บ
มา L72 อันนี้จะเป็นสเวตเตอร์ไหมพรม วิหนูต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ งานไหมพรมออกดีมากเลย
L72 2,500
โปร 2,500 ให้ส่งฟรีไปด้วย นะคะลูกนี้โปร 2,500 ให้ส่งฟรีไปด้วยเดี๋ยวหนูบอกก่อนนะว่าช่วงนี้งานไหมพรมออกดีมากลูกค้าไม่ว่าจะรหัสไหนนะ LW20 เนี่ยคือตั้งแต่วันที่ลงรูปไปอ่ะน้องออกแบบโอ้โหวันหนึ่งอ่ะ เกือบ20ลูกทุกวันลูกค้าทยอยสั่งที่เจ้าละ2เจ้าละ4เจ้าละ5บางเจ้ามาเป็น10นะคะลูกค้าตัวไหมพรมเนี่ยใครที่อยากตุนอยากทำเริ่มทำได้เลยหนูเห็นลูกค้าบางคนคือไลฟ์ใน TikTok ได้แบบเย็นเช้าไลฟ์ได้เย็นเช้ากันเลยนะคะขายดีกันมากเลยอ่ะมาขออนุญาตนะคะเริ่มเลยวายจะโค่นตกใจหมด ป้ายบู059 2,500ไหม เดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ขนแกะวันนี้ตอนแรกว่าจะเอามาพี่ ก็เลยมันแค่ตอนแรก <laughs> แต่ตอนนี้ไม่ได้เอามาตอนแรกว่าจะเอามาอยู่เพราะว่าหนูเบิกงานหนาวมาเยอะแล้วหนูก็เลยไว้สับวันอื่นบ้างเดี๋ยววันอื่นเอามา
2,500 พี่
ป้ายบู 2,500 พี่ขาเดี๋ยวเอาไว้วันอื่นบ้างนะเดี๋ยววันอื่นหนูสับมาให้ ตัวไหนจ้าพี่อะไรนะ อ่านชื่อพี่เขาไม่ถูก สุชีระเหรอสุชีระไหมชื่อพี่ ที่ว่าเป็นลูกค้าใหม่ตัวนี้ใช่ไหมว่ามีกี่ตัว ตัวนี้ใช่ไหมจ๊ะ พี่สั่งในแชทได้เลยใครจะไปสั่งในแชทไปได้เลยนะจ๊ะสามารถสั่งได้เลยอ่ะมาเริ่ม Panda L72 ลูกค้าขา ถามว่า L72 กับ LW02 ต่างกันตรงไหนลูกค้าแล้วแต่ความชอบนะแล้วแต่กลุ่มลูกค้าด้วยใครที่แบบว่าอยากได้งานสวมหัวทรงสเวตเตอร์แต่เป็นงานไหมพรมลูกค้าขาแม่มาเล่น L72 ได้เลย L72 หนูจะไม่ได้มีแค่ป้ายแพนด้านะป้ายอื่นหนูก็มีนะพวกป้าย blue ป้าย yellow อะไรแบบนี้นะคะลูกค้าขาแล้วแต่ว่าจะชอบงานของประเทศไหนของประเทศไหนของป้ายไหนนะคะเพราะน้องเป็นงานจีนเหมือนกันหมดแหละแต่ว่างานจริงๆมันก็ออกตามๆกันนะคะลูกค้าขาแล้วแต่ว่าบางป้ายอาจจะมีจุดเด่นอะไรโดดเด่นขึ้นมานิดนึงนะรหัสอะไรคะถ้าสั่งตัวนี้เหรอพี่ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม Panda L72 อู้สวยมากน้องเป็ดกาบกาบเป็ดหรือเปล่า เป็ดหรือห่าน
เหมือนห่าน
<laughs> ห่านหรือหง <laughs> ไม่รู้เรียกผิดเรียกถูกนะคะ ตัวนี้นะจัดโปรโมชั่นให้ด้วยลูกค้าขา งาน 45 กิโลโปรโมชั่นหนูจัดอยู่ 2,500 บาทนะคะ 2,500 บาท คาร์ดิแกนยังไม่ได้เปิดแม่ถ้าบ่ายหนูอะแชทหนูพอมาได้เดี๋ยวหนูหามาเปิดเพิ่มเลยลูกค้าถามกันเยอะมาก ถามกันเยอะมากเลยอยากจะเปิดเพิ่มให้ อุ้ยสวยนะอันเนี้ยเก๋นะ เป็น feel แบบว่าสาวๆใส่กับขาสั้นอย่างเงี้ยลูกค้า oversize เลิศนะคะ ตัวนี้ใครที่อยากตุนแม่ตุนไปเลย งานหนาวมีหลายเจ้าเริ่มทักมาถามกันแล้ว เพราะว่าตอนนี้หนาวก็คือแบบออกดีลูกค้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใครที่อยู่แบบว่าใกล้ๆเขาใกล้ๆแบบแหล่งท่องเที่ยวนะแม่เอาไปเลย เพราะว่าช่วงนี้แค่มีฝนก็มีหมอกเนาะมีฝนก็มีหมอกเขาก็เริ่มใส่งานหนาวฟอร์มหนาวถ่ายลงโซเชียลกันแล้วแม่ จัดไปได้เลยนะ 2,500 บาทกระสอบรีวิววันนี้ หนูให้จัดส่งฟรีไปด้วยอุ้ยอันนี้ แท้ไม่แท้แม่ไปลุ้นเด้อ ไม่รู้ว่า อันนี้อาจจะเป็นชาอึนอู <laughs> ไม่ใช่ชาแนล นะคะ ลูกค้านี่ อ่ะ ขอรหัส CF มาเลยค่ะสำหรับลูกรีวิว
สอเสือ72
สอเสือ 72 รีวิวส่งฟรี 2,500 บาท ลูกค้าสอเสือ 72 มาได้เลย นะคะ อันนี้ก็ยังไม่ต้องเก็บนะมอส เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปนิดนึง สอเสือ 72 มาได้เลยลูกค้าขา มาโรดมาโรดลูกรีวิวจัดส่งให้ฟรี อุ้ยน่ารัก เก๋ เลิศงานแบบว่าแต่งแบบสวยๆ อันนี้ได้ มาลูกค้าเดี๋ยวหนูแบบโชว์ให้ดูเรื่อยๆนะคะ ลูกรีวิวใครจะรับสอเสือ 72 นะคะสอเสือ 72 ส่งฟรี สไตล์แบบว่าเกาหลีก็มี เท่าไหร่คะคาร์ดิแกน ตอนนี้พี่ถ้าเป็นคาร์ดิแกนล้วนจะไม่มีของหนูมันจะมีเป็นงาน ถ้าบางนะแบบบางก็จะเป็น 905 มันจะเป็นงานเสื้อแบบว่าคะปนทั้งคาร์ดิแกน งาน ผ้ายืด ผ้าไหมพรมบางอะไรแบบนี้ก็คือจะคะปนกันไปนะตัวนั้นราคา 4,500 บาทค่ะ 4,500 บาทลูก100 กิโลนะสำหรับตัวนั้น อุ้ยอันนี้เหมือนมีสีขาวด้วย แล้วก็สีเหลืองนะคะ เขียนแบบนี้สวยๆเลย ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานีค่ะพี่ขาถ้ามาไม่ถูกสามารถทักแชทขอGoogle Map ได้เลย ขอแผนที่ขอ location นะคะ ลูกค้าอุ้ยมาแล้วมาแล้ว งานแบบว่าลายเสือสวยมาก นะคะ สวยมากถามว่าตัวเนี้ยตำหนิอ่ะส่วนใหญ่ที่จะเจอเป็นอะไรลูกค้า ส่วนใหญ่ก็อาจจะมีเรื่องของงานขุยเนาะลูกค้า ถ้าใครแบบโอ้โหแม่ค้ามือสองอยู่แล้วเนาะอย่างน้อยเลยต้องมีคือเครื่องตัดขุย สำหรับเครื่องตัดขุยแม่ค้ามือสองนี่คือแบบ I love มากลูกค้าค่ะ ยกเว้นว่าลูกค้าใหม่ที่แบบโอ้ยเพิ่งลงตลาดลองขายนะ แนะนำเลยนะคะ เวลาทำผ้าลูกค้าขามีเครื่องตัดขุยไว้คือรอดจบนะคะ 171 ราคาเท่าไหร่จะ FJ เดี๋ยวเช็คสักครู่ลูกค้า ค่ะ มาลูกนี้รีวิวยังว่างนะลูกค้าสวยมากดูดิ เนี่ยสไตล์ขอบก็มีออกด้วยเลิศนะเอาจริงงานแบบว่า 171 FJ 171 4,900 ลูกค้าขา171 4,900 นะตัวเนี้ยต้องบอกว่า
มีโปรพี่พิงค์เหลือ3,900
อ๋อมีโปรด้วยมีโปรเหลือ 3,900 พี่อะไรนะพี่ปะพิมพรไหม เหลือ 3,900 นะคะเสื้อเชิ้ตสกอตชายเชิ้ตสกอตชาย 62M ราคา 1,900 เข้าร่วมโปรค่าส่ง7 บาทลูกค้าขาไปเอาเลยแต่ว่าตัวนั้นนะถ้าใครเคยดูไลฟ์นะก็คือแจ้งไว้แล้วว่ามันจะมีติดไซส์แบบไซส์เล็กไซส์ผู้หญิงปนไปด้วยแต่ถ้าใครแบบว่าเห็นราคาแล้วไม่ซีเรียสอ่ะมันถูกมากอ่ะลูกค้าเอาไปเลยนะแล้ววันนี้คือโคตรคุ้มเลยบางตัวหนูก็แอบแบบ เศร้าอยู่นะน้องจัดโปรลดราคาแบบจาก 4,000 เหลือ 1,900 เหลือ 2,000 อย่างเงี้ยแล้วน้องแบบได้ค่าส่ง7 บาทอีกอ่ะแอบเจ็บนิดนึงนะขนแกะกันหนาววันนี้ยังไม่ได้เปิดเลยเดี๋ยวหนูไว้ดูให้ เดี๋ยวหนูไว้ดูให้อุ้ยล่างๆแบบว่าสีสวยมาก นะลูกค้าหนูต้องบอกว่า
พี่ดูตัวโปรดิ
อุ้ย อุ้ยน่ารักมากเป็น so cute แมวกวักนะคะ <laughs> งานแมวกวักลูกค้าอุ้ยอันนี้ก็แบบสไตล์แบบโอป้าชอบใส่นะคะลูกค้าใครที่อยากได้นะเดี๋ยวแม่ดูลูกนี้ให้จบก็ได้นะไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูแบบโชว์ไปเรื่อยๆราคาโปรอยู่ด้วยนะ โปรเท่าไหร่ลืมพูดไปพูดมา 2,500 ป่ะ <laughs> โปร 2,500 ลูกค้าแล้วก็ให้จัดส่ง ฟรีไปด้วยสำหรับลูกรีวิวงานตัวนี้หนูต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ ถ้าถามหนูนะถ้าใครหวังแบบลวดลายแบบทั้งกระสอบแม่ตัวเนี้ยตอนนี้ต้องบอกว่ามันจะไม่ได้เน้นลวดลายขนาดนั้นแต่ว่าลายมันก็อาจจะมากกว่าพวกงานญี่ปุ่นนะคะแต่มันอาจจะไม่ได้เยอะแบบโอ้โหทั้งกระสอบตูมตามเลยขนาดนั้นนะคะลูกค้าขาเอาไปได้ตัวนี้นะจัดไปเลยสีพื้นงานลวดลายค่ะปนไปงานถักเปียอะไรพวกเนี้ยก็คือมีติดปนไปในกระสอบเลยแม่เอาจริงงานสวยนะคะถ้าถามว่าหนาหรือบางแจ้งตามตรงเลยคือเป็นงานออกหนานะคะลูกค้าหน้าหนาวขายดีมากงานออกหนาหน้าหนาวขายดีมาก น้องร่วง มอสนี่นะพี่พาดไว้ให้ นะคะเดี๋ยวขออนุญาตแบบ โชว์แบบโกยๆด้านล่างให้ดูแม่สีสันก็คือไปคัดแยกกันได้อีกทีบางคนก็แบบว่าเน้นขายโทนมินิมอลหรือโทนสีแยกกันได้นะคะนี้สวยๆเลยนี่เห็นปะขนแบบฟูๆนิดนึงแอบมีแบบ ขนอย่างเงี้ยเห็นปะน่ารักมากหวานๆฉ่ำๆนะคะลูกค้าลูกรีวิวส่งฟรีค่าส่ง7 บาททุกรายการเลยเหรอคะค่าส่ง7 บาททุกรายการยกเว้น 1,900 บาทนะคะ ยกเว้น 1,900 บาทเลยอ่ะโอเคนะงานประมาณนี้ลูกค้าเดี๋ยวหนูโชว์ให้ดูอีกรอบหนึ่ง มา ตัวนี้นะ โปร 2,500 แล้วก็ส่งฟรีให้ด้วยสำหรับกระสอบรีวิวเนี่ยถักเปียเส้นใหญ่แบบเนี้ย ลูกค้าชอบกันมากเลยนะ แบบนี้คือเป็นงานที่ทำราคาได้ค่ะถักเปียเส้นใหญ่อันนี้ด้วยเห็นไหมลูกรีวิวแม่หนูบอกเลยนะใครไม่เอาพลาดนะเอาจริงคือแบบว่าได้งานสวยๆเยอะมากงานหัวให้ลุ้นเยอะเนี่ยถักเปียตัวที่3ตัวถักเปียเนี่ยลูกค้าชอบกันมากเลยนะคะสวยๆเลยนะลูกค้า 2,500 บาทรีวิวรหัสอะไรนะเซน
สอเสือ72
สอเสือ72มาเลยใครจะเอาสอเสือ72ส่งฟรีด้วยนะคะ หรือใครจะเอาลูกใหม่เสียเพิ่ม7 บาทค่าส่งแม่ก็เอาลูกใหม่ได้นะคะลูกรีวิวสอเสือ72ลูกใหม่
สอเสือ73
สอเสือ73นะคะนี่สวยๆเลยอะไรการ์ตูนก็แอบมีติดอยู่นะสีพื้นก็น่ารักนะเป็นเล่นไปลูกค้าบางคนคือแบบว่าชอบสไตล์สีพื้นอันนี้หนูชอบนะแอบเก๋อยู่ นะคะชอบเห็นแบบนางเอกซีรีส์เขาใส่แล้วก็อยากเป็นนะเนาะ <laughs> ลองทาบดู แบบน่ารักมาก สวยๆเลยนะคะลูกค้าค่ะลูกรีวิวยังว่างนะใครจะรับตามมา CF ได้เลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวขออนุญาตโชว์ให้หมดเลยไหนๆก็คัดไปแล้วน้องแมวนะวิสีชมพู ลายเสือมา นี่เห็นปะลูกค้าสวยๆเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวไปงานต่อไป